นึ่งปลาพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยพากินข้าวเด้อจ้ะ <coughs> เสียง กินข้าวกับนึ่งปลาพี่น้อง นึ่งของกะแล้วหั่น เอามานึ่งหม่องเฮ็ดงานพี่น้องล่ะ ปลานิลตัวหนึ่งจ้ะ ผัก ชุดนี้ 100 <laughs> ถืกพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวถืก มา มา มาจ้า กินข้าวนำกันพี่น้องจ้ะ ก็มีแจ่วปลาแดก มีเห็ด มีมะเขือ ผักกวางตุ้งกะหล่ำนี่ล่ะจ้ะ ผักอีตู่ต้นหอมพี่น้อง อยากกินต้นหอมนึ่ง ข้าวเหนียวติดมืออีกแล้วนะจ๊ะ ผักอีตู่จ้ะ ใบแมงลัก มื้อนี้พากินข้าวนะจ๊ะ นึ่งกินผักพี่น้อง เห็ดแพ็คหนึ่ง 15 บาท ยายน้อยใส่แต่เกลือ เพราะมันเป็นปลาสด มันชูนิดหน่อย พี่น้อง ปลาแดก ตอนแรกยายน้อยว่าสิเทแจ่วลงถาดเลย ปลาเปื่อยคักหลายพี่น้อง ปลาเปื่อยดีดี นึ่งแล้วหั่นจ้ะ ยังฮ้อนๆ อยู่ มานะจ้า มากินกันพี่น้องจ้า ตำบ้านๆ เฮานี่เนาะ แจ่วปลาแดก เนื้อปลาหวานหวานพี่น้อง ปลาสดเนาะ นึ่งมะเขือหกเจ็ดหน่วยพี่น้อง หม้อมันน้อย ซึ่งจ้ะ อย่าเด้อ เอาเต็มมือ กะหล่ำหัวแน่นๆ พี่น้อง เอามาไว้ทางพี้ก่อน ถาดเดี๋ยวหน่อยสิเดียง ผักกาดอันนี้กำหนึ่งจ้ะ กัดแต่มือเจ้าของ ตกลกต้นล่น ลูกยายน้อยบ่มักได้จ้ะนึ่งปลา มันพากันบ่มักผัก ทั้งสองคนเลย กะหล่ำหวานๆ พี่น้อง กินผู้เดียวเลยกินมุ่มม่ามจ้ะ ปลาแดกพี่น้อง หิวมายัดใส่ยัดใส่พี่น้อง ชีวิตแต่วัยเด็กน้อยก็อึดอยากจ้ะ ทุกข์ยาก ครอบครัวยายน้อยเป็นครอบครัวที่ทุกข์จ้ะ ฝนตกมาเฮียนฮั่วพี่น้อง สมัยตะกี้ ไผ่หญ้าฝาเก็บตอง หลังคาไผ่หญ้า ไผ่หญ้าคาจ้ะ ฝากับใบตองกุงตองสาด เว้าอันเก่าอีกละ <laughs> ยายน้อยทุกข์อีหลีจ้ะพี่น้อง พี่น้องเคยไปเก็บฮวงข้าวอันยามเพิ่นเกี่ยวแล้วบ่ เก็บมาหยังวะติ ยายน้อยเก็บไปแลกเสื้อผ้าจ้ะ มันเอาเสื้อผ้ามาแลกข้าว ยายน้อยก็ไปเก็บเอากับเอื้อย กับยายไพพาเพลินล่ะจ้ะ ยายไพพาม่วนพาแซ่บ แต่ยายไพลาวจำได้บ่บุ ยายน้อยจำได้อยู่ เสื้อผืนที่แรก ยายน้อยยังจำได้ ลายคือลายกับแก้นี่แม่พี่น้อง ลายเสื้อคือลายกับแก้นี่ คู่กันกับยายไพ <laughs> นุ่งนั่นละเสื้อบุญพี่น้อง บัดนี้อันซิ่นก็เป็นซิ่นตะลองแดง พี่น้องรู้จักผ้าตะลองบ่ ซิ่นตะลองบ่ บ้านเฮาเอิ้นซิ่นตะลอง มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกัน บ่มีดอกสิได้กินคำใหญ่ๆ พี่น้อง จะกินยอมๆ จ้ะ ต้องเพลียกัน สิไปฮ่วมกินผู้เดียวบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมันจะสินำ คันอันใดมันแซ่บมันหน่อย พ่อกับแม่ก็สิบีใส่ปั้นข้าวให้ ใส่บายข้าวแม่พี่น้อง ตะกี้ยายน้อยก็เคยบาย กับบายปลาแดก เนี่ย มีปลาแดกนี่ โอ้ย กินอยู่หมดมื้อ ก็ฮอดไสแล้ว เคิกไปข้างนอก <laughs> ชิมตะลองแดงเนาะ ไปซาวฮอดมันเด้จ้ะพี่น้อง นึ่งปลาตัวหนึ่งเนี่ย บ่ได้กินเด้จ้ะผู้เดียวอะ กินหมดเฮือนจ้ะ ตามยุคตามสมัยละว่าพี่น้อง แต่ว่าก็เว้าความทุกข์ความยากให้ฟัง สมัยตะกี้ผู้ใดเลยเคยเจอ เคยเป็นคือยายน้อยแน่ คือว่า คือบ่เป็นดอกเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทุกข์คือยายน้อย ยายน้อยทุกข์ไหมเจ้า เพิ่นอันกู้มันแล้ว เจ้าของก็ไปนำซาวเอาเด้พี่น้อง บ่ได้หาแต่ยายน้อยดอก คนไทบ้านเพิ่นก็ไปคือกันจ้ะ ซุมเพิ่นซาวมันแล้วก็สับสับสับตาก ตากไว้ขาย มันสำปะหลังมาจ้ะ ไปเก็บบักม่วงป่าไป จ้ำน้ำมันก่อนพี่น้องจ๋า หวาน ถาดนี่ยายน้อยซื้อ 100 จ้ะ ซื้อของมาเฮ็ดเอง บ่แพงเนาะ ยายน้อยลืมถามเพิ่นว่าปลาตัวจักบาท เพิ่นรวมมาทั้งผักทั้งอันนี้เลยจ้ะ 100 พอดี แจ่วต่างหาก แจ่วซื้อพริกต่างหาก ปลาแดกเจ้าของ ปลาแดกมีอยู่แล้วอยู่กระปุกพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นนะจ๊ะ ยายน้อยบ่เอาถ้วยแก้วมา ลืมแหม ตั้งใจไปแล้วยามมื้อคืนน่ะ นี่แหละ เฒ่าแล้วคันคือป้อหยังต้องเตรียมรถเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซั่น เฮาสิมาเนี่ย ลืมบ่ได้ดอก ยายน้อยเป็นสาวซ่ากว่าหมู่รุ่นเดียวกัน รุ่นน้องมาก รุ่นน้องก็เป็นสาวก่อนยายน้อย ยายน้อยเป็นคนผู้น้อยไหมจ๊ะ คนเตี้ยคนน้อย บัดนี้เขาก็เฒ่าก่อนยายน้อย เว้าเล่นได้อจ้า เฒ่านำกันนั่นล่ะจ้า ย่องเจ้าของเนาะ เว้าให้หัว รุ่นยายน้อยเป็นรุ่นสุดท้ายมั้งจ้ะที่เฮ็ดบัตรประชาชนอายุ 17 ปี บัดนี้ก็มา 15 ปีตลอด อันนี้เฮ็ดบัตรประชาชนดีใจหลายว่าเจ้าของเป็นสาวพี่น้อง แต่กับผู้น้อยๆ ตั้งบี้อยู่นั่นล่ะจ้ะ ความสูงบ่ได้เกณฑ์ จะเป็นนายนะ พันธุ์ยายน้อยบ่สูงเนาะ แม่พันธุ์ยายน้อยบ่สูง แต่พ่อผู้ใหญ่อยู่จ้ะ ยายน้อยได้แม่ ผู้ใดก็ว่ายายน้อยได้แม่หมด ยายน้อยเตี้ยกว่าหมู่นี่ล่ะ แม่พี่น้อง กับน้องสาวคนก็สูสีอยู่ แล้วเขาก็สิสูงกว่ายายน้อยนิดนึง มันได้ดอก แต่กี้สิมีเสื้อผ้าอาบุญนะพี่น้องเนาะ สิบ่เอามานุ่งสมสัวกันเด้พี่น้อง อิ่มแล้ว ช่วงเวลาหลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ปลาครึ่งจ้ะ ปลาใหม่ๆ ปลาหวานๆ ผักหวานๆ เนาะพี่น้อง แซ่บๆ ใหญ่ขึ้นมา ก็ได้ไป ว่าบ่ประติดประต่อ ก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว รับจ้างกู้มัน รับจ้างดำนา ได้เฮ็ดอยู่เด้อพี่น้อง เข้าๆ ออกๆ แล้วกับกรุงเทพฯ กับอยู่บ่ได้ คิดฮอดบ้าน ผู้น้อยอยู่ไปเฮ็ดงานหยังเขาก็บ่รับแม่จ้ะ ก็เลยไปเลี้ยงหลานให้ ไปเลี้ยงลูกให้พี่สาวใหญ่ ไปอยู่กับเอื้อย พี่สาวใหญ่ผู้ไปสวรรค์ โอ้ย ยายน้อยสิไปแทะปลาหลังไมค์หรอกจ้ะ แทะก้าง มื้อนี้กินเป๊ปซี่จ้ะ กินเป๊ปซี่บัดนี้มานั่งอืดพี่น้อง ขี้โพบักใหญ่ว่าแม่นชูชก เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินข้าวกับนึ่งปลาเนาะจ้ะ นึ่งปลาจ้ะพี่น้องจ๋า ปลานิลค่ะ แจ่วปลาแดก เดี๋ยวยายน้อยสิไปแทะหลังไมค์ สิไปนี่หลังไมค์นะจ้ะ อิ่มบ่อิ่ม อิ่มแล้วก็มากินเล่นแม่จ้ะพี่น้อง ก่อนจากกันไปมื้อนี้ ขอบคุณเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่งมาชมกัน มาดูแลกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายน้อยกลับไปหาพี่หาน้องสุผู้สุคนนะคะ ถึงผู้ใดบ่ได้มา เดี๋ยวยายน้อยเปิดขึ้นในยูทูบ เห็นยายน้อยที่ว่าเป็นเพื่อนกันก็เบิ่ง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 กันไปล่ะพี่น้องจ้า ซอยเบิ่งซอยแยงกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีหนังขายยาแล้ว คือใส่ใจเขาใจเฮาจ้ะ ยายน้อยก็เบิ่งให้เพิ่น บ่แม่นเว้าซื่อๆ บ่แม่นเว้าเอาดีใส่เจ้าของเด้พี่น้อง เฮ็ดอีหลีจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นี่เด้อจ้า พี่น้องจ้า ฮักพี่น้องสุผู้สุคนกันจ้ะ เลิฟเลิฟ ยายน้อยพัดถิ่น ข้อยคิดฮอดเจ้าเด้อ เจ้าหายไปไสยายน้อย ยายน้อยพัดถิ่น พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ